วันนี้พามาชมนะฮะรถตู้คอมมูเตอร์ All New ตัวใหม่นะฮะรุ่นหน้ายาว ติดตั้งกันชนหน้าและกันชนท้ายนะครับ เป็นงานสแตนเลสนะครับ ดูรูปแบบงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ขายึดนะครับ จะมีขายึดนี่ฮะตรงกลางนะฮะเห็นไหมซ้ายขวานะครับ เป็นงานสแตนเลสทั้งตัวนะฮะแล้วก็ยึดข้างนะฮะฝั่งนี้นะฮะด้านซ้ายหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ยึดนี่ฮะด้านข้างขวาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นงานสแตนเลสสองชั้นนะครับ แล้วก็มีวงกลมสองอันนะครับ แล้วก็มีเส้นตัดอีกหนึ่งเส้นนะครับอ่าโอเคนะครับ มาดูด้านหน้ากันหน่อยฮะตัวนี้กันได้เต็มเลยนะครับ เต็มหน้านะครับ แบบนี้ฮะมีเส้นกลางนะฮะหนึ่งสองสามเส้นนะครับ อันนี้โอบข้างมาถึงด้านนี้เลยนะครับชนตัวนี้ยึดนะครับ ตัวนี้ฮะเห็นไหมฮะเห็นขายึดไหมฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะใครอยากได้นะครับกันชนรุ่นนี้นะฮะสำหรับรถตู้คอมมูเตอร์หน้ายาวตัวนี้ inbox มาสอบถามน้าได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับเป็นงานสแตนเลสนะครับไม่เป็นสนิมการันตีได้เลยนะฮะงานติดตั้งแข็งแรงแน่นหนาแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ